ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับวันนี้พบกับครูต้อมนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาเช่นเคยนะครับ อี พี ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ อี พี นี้นะครับเราจะเรียนรู้นะครับในเรื่องของ แนวทางนะครับในการจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาค นะครับจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย นะครับเราเรียนเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของการทำลายเอ่อการทำลายสิ่งแวดล้อมไปแล้ว นะครับเราเรียนรู้ถึงเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมเราต้องทำอย่างไรการรักษาสิ่งแวดล้อมทำยังไงและพฤติกรรมอะไรที่ อ่าเป็นเรื่องของการทำลายสิ่งแวดล้อมใน อี พี นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องแนวทางนะครับในการจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคว่ามันมีแนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยอย่างไร นะครับอ่าถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยนะครับ แนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาค นะครับ หน่วยงานหรือองค์กรต่างๆนะครับมีหน้าที่ในการป้องกัน นะครับหนึ่งคือการป้องกันก็คือใช้กฎหมายแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน นะครับการเก็บกักเก็บกักหมายความว่ารวบรวมทรัพยากรเอาไว้เช่นกักเก็บน้ำเอาไว้ นะครับในฤดูฝนนะแล้วก็นำมาใช้ในฤดูแล้งนะครับ การแก้ไขและฟื้นฟูนะครับช่วยให้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมากลับมาอยู่ในสภาพที่ดีและก็ใช้ประโยชน์ได้ นะครับการรักษาทำให้ทรัพยากรที่เสื่อมโทรมกลับมาสู่สภาพเดิม การแบ่งเขตก็คือแบ่งประเภทของทรัพยากรในการอนุรักษ์เช่นอุทยานแห่งชาติต่างๆนะครับแล้วก็การสงวนการเก็บรักษาทรัพยากรไว้ไม่ให้มันสูญสิ้นไป นะครับนี่คือแนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคของเราทั้งหมดหกอย่าง นะครับทีนี้เรามาดู อันนี้อันเมื่อกี้คือหน้าที่ของหน่วยงานแล้วก็องค์กรต่างๆนะครับทีนี้เรามาดูหน้าที่ในการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับที่เป็นบุคคลธรรมดาอย่างพวกเราทำนะครับที่สามารถทำได้หนึ่งการอนุรักษ์ ก็คือการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยที่สุด นะครับใช้อย่างยั่งยืนนะครับใช้ใช้ทรัพยากรในปริมาณที่เหมาะสม ทำให้ทรัพยากรฟื้นตัวใหม่ได้ทันนะครับ แล้วก็การนำกลับมาใช้ใหม่ก็คือของที่ใช้แล้วอะไรที่สามารถนำมากลับมาใช้ใหม่ได้ก็เช่นขวดน้ำถุงพลาสติกเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ สี่ ใช้อย่างประหยัดนะใช้เท่าที่จำเป็นและก็คุ้มค่ามากที่สุด ห้า ใช้สิ่งอื่นทดแทน นะสามารถช่วยลดช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเช่นการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเพราะถุงผ้าใช้ได้หลายๆครั้งสามารถซักตากให้แห้งสะอาดแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ได้ นะครับ หก การซ่อมแซม ซ่อมแซมของใช้ต่างๆที่ชำรุด เพื่อลดการใช้ทรัพยากรแทนที่จะไปซื้อใหม่ นะครับ เราก็เอาไปซ่อม แล้วก็อันไหนใช้ได้ แล้วก็เอากลับมาใช้นะครับ นี่คือแนวทางนะ ในการจัดการสิ่งแวดล้อมที่อย่างคนอย่างพวกเราเนี่ย เป็นนักเรียนหรือผู้ปกครองเนี่ยสามารถทำได้ นะครับ สามารถทำได้เลย ไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ นะ อ่ะ หมดแล้วเนื้อหาของเรา นะครับ ก็ให้นักเรียนทำใบงานที่ห้าสิบเอ็ด นะครับ ในใบงานจะมีทั้งการทั้งหมด แปด ข้อ นักเรียนก็หาข้อมูลมาหรือดูในคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ ว่าการใช้อย่างประหยัดทำอย่างไรได้บ้าง ใช้อย่างประหยัด นำกลับมาใช้ใหม่ทำอย่างไร มีแนวทางยังไง การใช้ให้คุ้มค่า มีแนวทางอย่างไร นักเรียนก็เขียนอธิบายมานะครับ เขียนอธิบายมาให้เต็มเลย สามบรรทัดเลยนะครับ นะ อธิบายมาทำอย่างไรได้บ้างนะ แนวทางในแต่ละข้อเนี่ย มันมีแนวทางในการทำอย่างไรนะครับ นักเรียนก็ตอบมานะ อ่ะสำหรับวันนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ